สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันหวยออกนะเที่ยงเที่ยง อ่ะคลิปนี้ก็อัดไว้ให้ชม นะครับผมคลิป ที่ ลอกเลียนแบบมาจากว่าเลขมันชอบบอกคู่ขี้ขี้คู่ คู่กับขี้ขี้กับคู่นะตัวเลขนะก็มีวิธีการจับตัวเลขนะ จับหลักมันมาสี่ตัวไว้แล้วก็ ยิงเข้าหากันเลยนะ ก็จะได้ ตัวที่ มันยืนรอกันนะฮะ เอาไว้เก็บสำเนามันไว้เพื่อทำงวดหน้านะว่าถ้ามันมาเราก็ใช้สูตรนี้ได้ เออถ้ามันไม่มาก็แล้วไปนะเขาเรียกว่าสูตรคู่ขี้ ถ้าจับหลักมันอยู่มันก็เอาอยู่นะมันจะมาหรือไม่เท่านั้นเองนะครับผมอ่ะตามชมนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องอ่ามา ฟังคำเตือนกันก่อนนะ เดี๋ยวให้ตั้งกล้อง อ่ะตั้งกล้องเรียบร้อยก็มาชมกันเลยนะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมช่องปู่เยี่ยมพารวย ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง อ่าวันนี้ละจะออกหวยนะ วันที่สิบหก สิบห้านาฬิกาก็เจอแล้วนะ ว่าจะออกตัวไหน เรามาชมคลิปกันเลยนะจับ จับเลขคู่ขี้หรือขี้คู่นะสิบหกพคหกหกนะครับผม เดี๋ยวเราจะทวนให้สักสามงวดนะเอาแปดศูนย์ สาม สี่ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์นะ เอางวดนี้ก่อนนะถึงมางวดห้า ห้าเก้าแปดนะ สี่แปดหนึ่งนะก็ใช้หลักหน่วย หนึ่งนี่แหละเดินไปเลยนะหนึ่ง ตัวขี้นั้นยืนบนตัวคู่มาข้างล่างหนึ่งสอง ห่างๆกันหน่อยนะตรงนี้สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าเราขีดเส้นกั้นซะหน่อย กันเดียนไว้ตรงนี้นะ กันแดนเสร็จกันตรงไหนอีก กันตรงนี้นะ อ่าตัวเลขที่เราจะเอานะมี จะวงไว้ให้นะสามสี่กับเก้าศูนย์นี่เป็นหลักนะนี่ สามสี่ เก้าศูนย์นี่เป็นหลัก ขีดเส้นแบ่งตรงนี้เราจะทะแยงใส่ มาอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาร์กไปก่อนนะเก้าศูนย์อยู่ตรงไหน พวกนี้เป็นหลักนะ ถ้าคู่ขี้ก็วงกลมมาเลยนะ เราจับดูซิว่าจะจับตัวไหนนะ โครงสร้างกันมาแบบนี้ หนึ่งสองหนึ่งสองเราไม่จับนะหนึ่งกับสอง เราจะเริ่มจับสตาร์ทตรงนี้นะจะ mark ไว้นะ สามสี่ เก้าศูนย์นะเอาสามก็มาหกสามหกสามแปดสามศูนย์นะจับสาม สามแปดสามหก สามแปด สามศูนย์ จับสามจับสี่นะก็มาสี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้า จับเก้านะเก้าแปดเก้าหกเก้าสี่ จับศูนย์นะศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สามนี่ ได้เลขสี่สามสิบสองสิบสองชุดครับผม อ่าวิธีตัด เจ็ดบวกหนึ่งนะ เราใช้ตรงนี้นะเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะแปดเก้ามาตัว จับเลขวิ่งด้วยแปดกับเก้า บอกว่าให้มาตัวแต่มันมาสองตัวนะครับผม นี่มันมาสองตัว แล้วก็ วงกลมเฉพาะแปดเก้านะ ตัวที่ติดแปดกับติดเก้านะฮะอ่าติดแปด ติดเก้า ติดแปดติดเก้า เอาตัวนี้มาจับคัดก็เหลืออยู่เลขกี่ตัวห้าตัวนะสามแปด สี่เก้า เก้าแปดเก้าหกเก้าสี่ นะครับผม เท่าของมันนะ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเลขออกไปแล้วมาทำทำไมบางคนก็บอกว่า ทำย้อนหลังละเข้าทำเดินหน้าไม่เข้านะ เราทำหา กลยุทธ์ของมันนะ เรา ไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เราก็ไม่รู้ว่ามันเดินทางมาอย่างไรแค่นั้นเองนะ แต่ถ้าศึกษาประวัติศาสตร์สักหน่อยก็รู้ว่า พม่ายกเข้ามาด่านเจดีย์สามองค์นะ ก็ต้อง เอาด่านเจดีย์สามองค์เป็นหลักนะอ้าว เก้าสี่สามห้าเก้าแปดมาตัวไหนนะ เราก็เอาห้าเก้าแปดตั้งนะ เขียนตัวเลขลงไปแปดเก้านะ ศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าอ้าวครบพอดี ขีดเส้นนะ ขีดเส้นไม่ค่อยตรง เดี๋ยวต้องขีดตรงๆซะหน่อยนะ จะได้ดูดี ขีดเป็นห้องไว้นะ เลขมาคู่ขี้ขี้คู่คู่ขี้เราจะจับตัวไหนเลขที่จะมานะ จับสี่มุมนี้นะ เอ ตัวแรกนี่ศูนย์หนึ่งเอาไว้ก่อนแล้วก็หกเจ็ดเอาไว้นะ ตรงนี้ต้องแบ่งตรงกลางด้วยนะ เราลองบวกเจ็ดดูสิ ห้าเก้าแปดบวกเจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้านะ ห้าหกมาตัว เป็นเช่นนั้นไหม เราก็ได้เลขวิ่งมาพร้อมนะ หาวงกลมไว้ ตำแหน่งห้ากับหกอยู่ตรงไหนได้เห็นตำแหน่งเดียวก็พอเนี่ยเอาห้านี่หกอยู่ตรงนี้นะ ติดแน่ๆถ้ามันมาอยู่ตรงนี้นี่มันติด ห้าอยู่ตรงนี้นะอาจับลองดู จับจับจับ ถ้าศูนย์นะก็ต้องศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ถ้าหนึ่งอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหก นี่หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหก ถ้าหกนะหกห้าหกสามหกหนึ่ง ถ้าเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ เรามาดูว่าตัวเลขที่ได้ เราจะวงที่ตัวไหน นี่วงห้ากับหกนี่แหละนะห้ากับหกจะมาตัวนะ จับด้วยห้ากับหกนะ จะมาร์กไว้ให้ชมนะ ไปเก้านาทีแล้ว ยาวช่างมันนะห้ากับหก ห้าอ่าห้าอยู่ตรงนี้นะหกอยู่ตรงนี้ หกตรงนี้ มีเลขแค่กี่ตัว มีเลขแค่สี่ตัวนะศูนย์ห้าหนึ่งหกหกหนึ่งสามตัวนะเห็นไหม อ่าเรามาดูงวดนี้นะหนึ่งหนึ่งหก อ่าหกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดอ่า เรามาขีดเส้นมันหน่อย ขณะนี้สิบนาทีแล้วนะ หมดเวลาแล้วอ่าแต่เราก็จะทำต่อให้จบ แบ่งเป็นห้องๆไว้นะ บวกลองดูนะบวกเจ็ดลองดูเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามสามกับสี่มาตัว ดูซิว่าจะมาตัวไหน จะจับได้กี่ตัวนะ ตัวที่เราจะจับนะแปดกับเก้า แล้วก็สี่กับห้า จับ สิบเอ็ดนาทีแล้วนะ แปดหนึ่งแปดสามแปดห้า เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่ อ่าสี่ สี่สาม สี่หนึ่งสี่เก้า ห้าสองห้าศูนย์ห้าแปด อ่า เสร็จเรียบร้อย เลขมาสามกับสี่นะ นี่ อ่าวงกลมเอาสามสี่มีตัวไหน ได้ห้าตัวนะ นี่เลขมาสามกับสี่ สามกับสี่อ่าถ้าสามกับสี่ มาร์กไว้แล้วนะ แปดสามครับผมหนึ่งตัวเก้าสี่ สี่สาม สี่หนึ่ง สี่เก้า ถ้าเลขมาขี้ก็ขี้นะ ถ้าขี้ขี้จะมาตัวนี้นะนี่เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้า เดี๋ยวเดียวกันนะ ห้าสามห้าหนึ่งห้าเก้า หลักขี้นะ ติดเก้ากับห้าติดหมดเลยนะเลขขี้ อ่ะหมดเวลาพอดีครับผม รอผลรอผล จะมาตัวไหนนะ จะมาแปดสามหรือเก้าสี่สี่สามหรือสี่หนึ่งหรือสี่เก้านะห้าตัว อ่ะอำลาพาจากเท่านี้นะครับผมหมดเวลาพอดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผม อันนี้เราจะย้อนรอยไว้หวยจะออกแล้วแต่ก็ทำย้อนรอยไว้นะ ว่าจะมาในกลุ่มนี้ไหมนะแปดสาม เก้าสี่สี่สามสี่หนึ่ง สี่เก้า อ่าชุดนะ อ่ะไปแล้วนะครับผมอำลาพาจากครับผมเงินเต็มกระเป๋าทุกท่านนะครับ